อันไหนแม่นกว่ากัน
เอา
เอายังอ่ะ
เอา
เอาเลยเปล่าสวยละสวยละ
<laughs> ต้องถ่ายปืนด้วยไหมเนี่ย
ไกลๆแน่เดี๋ยวเปรียบไป
เราจะทำลายฮอนะครับ ไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหใส่เป็นน้ำมันไม่เอาทีเม็ดละ
โอ้โห ไอ้พัง ไม่ทนเว้ย
เฮ้ยไม่ลง
ไม่ลงเว้ย
เอ้ยนี่มันโดนบ้างไหมเนี่ยโดน
ก้าวไม่ลงเว้ย โอ้
ยิงฮอจนพัง
สามอีกสามอีกที สามอีกที
โอ้ย หมด
ยิงกระสุนกระจาย
เดี๋ยวไปดูไปดูไปดู
โหดเกิน
ไอ้ยังล่วงเลยอ่ะ
โอ้ กระสุนกระจุยกระจาย
ผมไม่ติดเลย
ยิงจนไม่ติด
อ๋อนี่ save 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 receive ไว้อย่างเดียว
แบตหลุด
เหี้ยพังหมดเลย
ทุกอย่างพังพินาศ
นี่คือสิ่งที่เราต้อง
ชมชมกล้าชมชมหน้าผู้ก่อการร้าย สะใจครับสะใจ
สิ่งที่เราตั้งใจก็